ขอบคุณมิตรภาพดีๆจากพี่สาวท่านนี้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นของฝากจากพี่ FC นะทุกคน น้องมาลุ้นกันว่าคือหยัง เซอร์ไพรส์ มะม่วงน้ำดอกไม้พี่น้องจ๋า รถเคยพูดในคลิปนะคะว่ารถไม่ได้กินมะม่วงมา5-6 ปีแล้ว เป็นมะม่วงไทยจ้ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะน้ำตาจะไหลซึ้งเหลือเกินพี่น้องจ๋าของฝากจาก FC ค่ะทุกคน พี่น้อง สวัสดีจ้าทุกคนจ้าวันนี้รถได้กล่องพัสดุจากพี่ FC ท่านหนึ่งจ้าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันข้างในนะคะว่าพี่เขา ฝากของอะไรมาให้รถนะคะขอบคุณพี่ FC ท่านนี้มากเลยนะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้อง FC สุภูสุคนด้วยจ้ะ มาเบิ่งกันจ้ะว่าวันนี้มีพี่สาวใจดีนะคะส่งของมาให้พี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันนะคะว่าข้างในมีอะไร เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ดีต่อใจมาลุ้นกันพี่น้องจ้ามาลุ้นกัน ว่าข้างในนี้จะมีอะไร แพ็คมาให้อย่างดีเลยพี่น้อง ขอบคุณมิตรภาพดีๆจากพี่สาวท่านนี้ด้วยนะคะ โอ้พี่น้อง โอ้อะไรมั่งนี่เยอะแยะเลย โอ้อันนี้เป็นของฝากจากพี่ FC นะทุกคน นี่เลยจ้าเยอะแยะมากเลยทุกคนจ้าขอบคุณพี่สาวเด้อ มีพริกพี่น้องจ้าถุงบักใหญ่เลยจ้าพอดีพริกหมดรู้ใจจริงๆพี่ FC ดูคลิปรถบ่อยนะคะ นี่มีพริกอันนี้ เอามาให้ปลูกพี่น้องจ้า ดีต่อใจมากเลย อย่างอีก พี่น้องมาลุ้นกันว่าคืออย่าง เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์โอ้เยอะแยะมากมายเลย ป๊าดพี่น้อง มะม่วงน้ำดอกไม้พี่น้องจ๋า รถเคยพูดในคลิปนะคะว่ารถไม่ได้กินมะม่วงมา5-6 ปีแล้วเป็นมะม่วงไทยจ้ะ ดูพี่ FC ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะน้ำตาจะไหลซึ้งเหลือเกินพี่น้องจ๋าขอบคุณน้ำใจจากพี่สาวเด้ออุ้ยมาดูอีกมาดูอีก ป๊าดมีหน้าล่ะพี่เขาถึงบอกว่าเซอร์ไพรส์นะ โรถน่ะไม่ได้กินมะม่วงของไทย5-6 ปีแล้วจ้ะทุกคน พี่เขาดูคลิปรถเนาะ มีเมล็ดผักนะคะนี่น่าจะเป็นเมล็ดแตงโม นี่ยังไม่รู้ว่าอะไร แล้วนี่ เมล็ดผักทุกคนจ๋า มีน้ำหอมนะคะอันนี้เป็นน้ำหอมของ มาดามฟีน มาดามฟีน ดูนี่ ดูนี่ ของฝากจาก FC ทุกคน พี่น้องเบิ่งก่อน เป็นเมล็ดถั่วจ้า มีถั่วฝักยาวเนาะ ถั่วฝักยาวสองจ้ะ มะระ มะระจีนนะคะ มะระจีนสอง อย่างละสองจ้ะ ใบแมงลัก ใบแมงลักก็สอง อย่างละสองจ้ะ แล้วมีข้าวโพดด้วยนะทุกคนจ้ะ มีข้าวโพด อย่างละสองละสองค่ะ โอ้ อันนี้ผักบุ้งจีนค่ะทุกคน สองเหมือนกันจ้ะ ใบกะเพรา กะเพรามีทั้งแดงและไม่แดงด้วยนะ ดูสิ ดูพี่เขาน่ารักขนาดไหน อู้ สุดยอดมากเลย อันนี้เป็นคะน้าค่ะทุกคน โอ้ อลังการมาก มีบวบด้วย มีคะน้าสอง บวบสอง แล้วก็มีกวางตุ้ง โอ้โห มีเยอะเยอะเลย <laughs> ทุกคนจ๋า ป๊าด ดู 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 ขอบคุณพี่ FC นะคะ ได้ของฝากตึมเลย ยังไม่หมดทุกคน ยังไม่หมด มีอีก เยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้คือของฝากจากพี่ FC เนาะ สุดยอดมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณของฝากจากพี่สาวเนาะ ขอบคุณหลายเด้อ ขอบคุณพี่ๆ FC นะคะ ขอบคุณที่เอ็นดูน้องคนนี้พี่จ๋า ดูสิ พริกรสหมด แสดงว่าพี่เขาได้ยินที่รถได้ลงคลิปไปจาก FC ได้ยิน เวลารถคุยในไลฟ์ รถบอกว่าพริกรถมันหมดจ้ะ พริกรถมันหมด ดูพี่เขาให้ถุงพริกมาถุงมาแล้ว <laughs> แล้วก็ให้มาปลูกด้วย <laughs> มีห่อเล็กๆน้อยๆมาอีกต่างหากนะ อันเนี้ยให้มาปลูก เป็นเมล็ด อันนี้น่าจะเมล็ดพันธุ์นะคะ <laughs> แล้วก็อะไรอีกไม่รู้ค่ะ เยอะเลย ป๊าด ดูพี่ FC จ๋า ขอบคุณเด้อ น่ารักที่สุดเลยค่ะ พี่เขาไม่ประสงค์จะออกนามนะคะ ทุกคนจ๋า พี่เขาดูคลิปรถแล้วเขาก็ คือเขาติดตามรถมา แล้วเขาก็เห็น โอ้ อันนี้พริกสดทุกคน อันนี้มีพริกสดแบ่งมาให้ด้วยนี่ <laughs> โอ้ ดู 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 อันนี้พริกอ่อนนะคะ พริกสดๆเลยพี่น้องจ๋า แล้วก็ว่าห่ออะไร อันนี้พริกสด ว้าว ขอบคุณนะคะพี่ พอดีเลย ได้ตำน้ำพริก แกเห็นว่ารถตำน้ำพริกบ่อย <laughs> แล้วก็บ่นว่าพริกแห้งหมด จะได้คั่วพริก โอ้ เนี่ยค่ะ FC ดูคลิปรถบ่อย แล้วก็จะเห็น แล้วรถบ่นว่ารถไม่ได้กินมะม่วงไทยมานานแล้ว ว่าซั่นว่า ขอบคุณพี่สาวเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณมากๆเลยจ้า ขอบคุณ ขอบคุณทุกสิ่งอย่างที่ส่งให้น้องในวันนี้นะคะ